นี่ฮะตัวเนี้ยเป็น ตัว ที่สามตอนนั้นน่ะที่ซื้อตอนแรกเลยคือซื้อจักรยาน อันนี้เป็นของพี่สาวก็ยืมไปใช้ที่โรงเรียน ตัวนี้มันจะช่วย กล้ามตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็เป็นแรงดันก็คือถ้าเราถ้าเราคิดว่าไหวเราก็ จับน้อยๆใช้ใช้เท้าดัน เนี่ยจับน้อยๆใช้เท้าดันไปเลย นะครับแรงดันจากเท้า แต่ถ้าเราไม่ไหวพอเราเหนื่อยเนี่ยเราก็ใช้แรงมือช่วยแรงแขนช่วย ตัวนี้ราคาไม่แพงนะ ตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ มันช่วยได้เยอะนะครับ คือหลายๆด้าน นะฮะ เนี่ยออกแค่เล็กน้อยแล้วก็ไปปั่นจักรยานแล้วก็วนไปวนมาฮะ วนไปวนมาวนไปวนมา นะต้องมี เนี่ยครับ โอเคแล้วเหนื่อยแล้วนะครับเนี่ยแค่แป๊บเดียวมันก็เหนื่อย นะเนี่ยใช้ดัน แต่ถ้าคนปกติมาทำอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นช่วยอะไรเลย แต่มันช่วยสำหรับพวกเรามาก นะครับช่วยสำหรับคนที่เป็นเรื่องเส้นเรื่องเนี่ยอัมพฤกษ์นะครับได้ ถ้าคนที่เป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์ช่วงล่างเนี่ย ถ้าขึ้นได้นะลองทำดูเพราะเราสามารถใช้มือ ของเราช่วยได้ใช่ไหมแต่คนต้องประคองนะ เพราะบางทีในช่วงก้นเรายังไม่รู้สึกใช่ไหม แล้วขาถ้าเป็นไปได้อย่าให้มันหลุดนะ เพราะขาบางคนไม่สามารถล็อกหัวเข่าได้อย่างเงี้ย นะครับ แล้วมันจะช่วยให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนมันจะดีแล้วมันก็ได้หน้าท้องด้วยนะ ได้หมดเลยนะครับก็ลองลองดูนะครับ พวกเราโชคดียังมีการลงทุนได้นะครับบางคน หลายๆคนไม่มีเงินลงทุนก็ได้นอนติดเตียงไป ครับโอเคครับสวัสดีครับสู้ๆครับ